คู่นี้บอกท่านผู้ชมไปแล้วเคยเห็นไหมฮะนาฬิกาอาชญากรรมอันนี้ต้องให้ผู้กำกับบรรลบบอกนะฮะนาฬิกาอาชญากรรมคืออะไรฮะ
ก็อยากเรียนว่า
ครับ
ถ้านาฬิกาทั่วไปเนี่ยก็จะบอกเวลานะครับว่า
มันมันก็จะหมุนไปยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอออันนี้สิบโมงอันนี้แปดโมงเช้าแล้วเก้าโมงสิบโมงเที่ยงคืนแล้ววันแล้วอะไรต่างๆเราดูนาฬิกาก็จะรู้
ฮะ ครับ
ครับ
อ่า
นะครับอันนี้บอกนาฬิกานี่คือประโยชน์ของนาฬิกาตอนนี้เรานาฬิกาอาชญากรรมเนี่ยนะครับเราเอานาฬิการะบบของนาฬิกาเนี่ย
ครับ
อืม
มาประยุกต์ใช้ของเรื่องอาชญากรรมด้วย
อ๋อดู
นะครับ
ดูแล้วน่ากลัวผู้กำกับ
เอามาผสมผสานกัน
ดูดูแล้วก็บอกนาฬิกาอาชญากรรมคุณคุณอากูลคำว่า
ครับ ครับ
ครับ
อาชญากรรมเนี่ยมันน่ากลัวนะแล้วผู้กำกับบอกตั้งเป็นชื่อนาฬิกาอาชญากรรมมันน่ากลัว
อืม
ครับ
คือมันจะเป็นการเดิน
ก็
ฮะ
เหมือนเป็นเวลาใช่ไหมเป็นวงกลมแล้วจะมีการระบุว่าเวลาช่วงเวลาไหนเกิดเหตุอะไรหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นฮะก็คือว่านาฬิกาอาชญากรรมเนี่ยก็คือเอาอาชญากรรมเนี่ยมาทำเป็นเวลา
ครับ ครับ
ที่มันเกิดขึ้นโดยอาชญากรรมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งตำรวจเนี่ยต้องรู้ข้อมูลนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมามีอาชญากรรมเกิดขึ้นที่ไหนอะไรตรงฐานที่ไหนเวลาไหน
ครับ คือเขาบอกเวลาโจรคือลักษณะแบบเดียวกัน
ซึ่ง อ่ะอย่างเงี้ยคล้ายๆกันนะฮะ
ครับ อ๋อ
หรือแผนพฤติกรรมคนร้ายเนี่ยไม่ทำตอนตีสองตีหนึ่งมันก็จะทำแค่โดยทฤษฎีแล้วเนี่ยเขาก็จะมักจะเขาถนัดยังไงเขาก็จะทำแบบนั้น
ครับ
ครับ
อืมเพื่อครับ
นะครับซึ่งในการที่จะจับเขาป้องกันต่างๆเราก็ต้องไปช่วงที่ ถูกไหมฮะ
อ๋อ
อ่าตอนนี้ว่าในการดำเนินการทำอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการวางแผนต้องมีการร่วมกันคิดร่วมกันต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ อืม
ครับ
ทำไงให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยได้รู้
ครับ
นะครับว่า แผนพฤติกรรมคนร้ายเนี่ยนะครับหรือ อาชญากรรมในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดช่วงไหนตรงไหนที่ไหน
อืม
ครับ
เลิกโจรเวลาโจรคุณคุณต้องรู้
นะครับ เออ เออ ครับผมครับเลยเอา
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ตำรวจรู้อย่างเดียวหรือว่าชาวบ้านต้องรู้ด้วย
ก็จริงๆตำรวจต้องรู้เป็นหลักจริงๆอาสาสมัครที่จะมาร่วมเราก็ต้องรู้รวมทั้งชาวบ้านเนี่ยถ้ารู้ด้วยก็ดี
ครับ ครับ เอ
นะครับในการที่จะป้องกันภัยป้องกันเหตุตัวเอง
อ ครับ
อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ต่อไปมาจังหวัดสมุทรปราการคุณอังกูล
ครับ
ครับ
ต้องดูนาฬิกาอาชญากรรมนะ
บริการนี้ไม่ต้องพกแล้วนะครับ
เอาไม่ต้องพกละนะฮะอันนี้เพื่อเห็นภาพชัดเจนฮะคุณอังกูล
อ่าใช้เป็นแอป
ฮะ
ผมต้องเชิญผู้กำกับไปดูนะฮะนาฬิกาอาชญากรรมเนี่ยมันวิ่งยังไง
ครับ
ครับ
วิ่งย้อนสอนวิ่งไปตามทางอันนี้ผู้กำกับต้องต้องนั่นแหละนะครับ
ฮะ ครับ ได้ฮะ ครับก็เดี๋ยว
ค่ะ
ไปดูนิดนึงนะฮะ
นี่นาฬิกาอาชญากรรมฮะท่านผู้ชมจะเห็นนะเป็นภาพเป็นเป็นสีแดงนะเป็นสีแดงอันนี้
ครับคือ ครับ นะฮะ
นี่เป็นสองวงกลมใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
เราเริ่มต้นนับคดีผู้กำกับฮะเราเราเราเริ่มจากตรงไหนฮะ
ครับ จะจะเห็นว่าในการอาชญากรรมเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะกลมๆเหมือนกับนาฬิกา
ครับ ครับ
เดินนาฬิกาตามบ้านเลยเนี่ยก็เป็นนาฬิกาเหมือนกัน
อ่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันนะฮะจากหกโมงเช้ามาถึงหกโมงเย็นถึงหกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้า
ครับ อ่า ครับ ครับ
นะครับคือยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน
ไม่หมุนกลับ
นะฮะแต่คราวนี้ว่าเรามีคำว่าอาชญากรรมเข้ามาด้วยเนี่ยนะครับเราก็จะมาประยุกต์ใช้เดี๋ยวมาผสมผสานว่า
อ่า ครับ ครับ
เราก็จะมาดูว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเช่นคดีวิ่งราวทรัพย์
ครับ
นะชิงทรัพย์ ลักทรัพย์รถยานจักรยานยนต์อะไรต่างๆหรือลักทรัพย์ในสถานเนี่ยนะครับ
อ๋อ อ่ะเริ่มเริ่มต้นหกโมงเช้า
มันเกิดช่วงเวลาไหน
ที่จังหวัดสมุทรปราการเริ่มต้นตั้งแต่หกโมงเช้านี้สีเหลืองคือเป็นคดี
อ่า อ่าสีเหลืองก็คือว่าคดีเกี่ยวกับลักทรัพย์รถจักรยานยนต์
อ๋อนี่ตอนเช้าเลยเหรอ
นะฮะอันนี้ก็มีคือมันมี
ครับ
มีเหตุลักจักรยานยนต์ตอนเช้าช่วงเช้าก็มีนะครับแต่ว่าจะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเราพอตรงช่วงเวลาไหนเนี่ย
อ๋อ ครับ
นะครับก็คือว่าอาชญากรรมอย่างนั้นเนี่ยมันเกิดช่วงเวลานั้น
อ๋อ
นะฮะแล้วส่วนมากเนี่ยมันก็จะเกิดซ้ำๆเวลานั้นอ่ะ
ครับคือหกโมงเช้า
โดยทำทฤษฎี
มาสมุทรปราการต้องระวังนะครับ
อ่า อ่า
หกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้า
อ่า
อ่ะครับถ้าเจ็ดโมงเช้าไปแล้ว
ก็แต่บงเช้าไปแล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็นคดีพวกอาจจะเป็นวิ่งราวทรัพย์
ครับ
ก็มีเพราะว่าพอเช้าๆเนี่ยนะครับคน
อืม
ออกมาทำงานกัน
ครับ
นะครับก็ออกมารีบๆร้อนๆใส่ สร้อยทองใส่แหวนใส่อะไรถือกระเป๋าสะพาย ก็ยัง
อ๋อ
งงเงียก็มีนะฮะ
ครับครับ
ก็ไม่ทันป้องป้องกันระวังตัวเองเขาก็ก่อเหตุชิงทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ไปเพราะคนก็อาจจะน้อยอะไรเงี้ยก็มี
อ่ะ ครับ ครับ อ๋อนี่นี่นี่สองชั่วโมงตั้งแต่ครับ
นะครับพอดึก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 พอมาช่วงบ่ายๆหน่อย
อ่ะเดี๋ยวผมผมไล่นิดนึงครับถ้ามาหกโมงเช้าถึงแปดโมงให้ระวังหน่อยให้ระวังหน่อยวิ่งราวทรัพย์แต่ถ้าแปดโมงมาถึงสิบโมงเช้า
อ่ะ อ่ะ ครับ อ่ะระวังหน่อย ครับ ก็มีก็อาจจะมี
อันนี้สบายใจได้ไม่ค่อยมีเหตุ
ก็ เพราะคนเยอะหน่อยแต่จะมีเหตุในคดีจราจรเป็นหลัก
อ่า อ๋อจราจรนะครับ
อ่าก็ก็อาจจะเป็นอ่าเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใส่ไปตรงนี้เพราะถือว่าไม่ใช่เป็นคดีอาชญากรรมอะไรกันนั้นนะฮะ
ครับ ครับ อ่าฮะอ่ามาถึงสิบโมงอันนี้ต้องไล่กันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
ครับ อ่าไล่กันยี่สิบชั่วโมง
สิบโมงเช้ามาถึงห้าโมงเช้า
ครับสิบโมงเช้าก็จะมีวิ่งราวทรัพย์
อ่า อ๋อนี่เกิดกลับมาเกิดอีกเหรอฮะ
ก็ก็อาจจะกลับมาเกิดอีกเพราะว่าบางทีเนี่ย
เพราะเพราะเพราะอะไรทำไมต้องต้องต้องเกิดขึ้นชั่วโมงนี้
เรียนนิดนึงนะว่า เพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับในการที่จะคนไปทำงานเนี่ยเช่นนั่งรถสองแถวอะไรต่างๆบางทีไม่ได้ระมัดระวังรถติดอะไรเงี้ย
ครับ อ่า โอ้ในช่วงนี้ก็คือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รถส่วนตัวแต่ว่านั่งรถโดยสาร
บางทีก็มา คนร้ายก็ขับ อ่าต่างๆก็ก็ก็เกิด
อ่าครับ อ่าทีนี้มาจะถึงห้าโมงเช้าใช่ไหมฮะ
ฮะ
ห้าโมงเช้ามาจนถึงนี่เหมือนกับว่าไม่มีเหตุเลย
ยังไม่มีเหตุเลยแต่ก็มีจะมีลักแต่ก็จะมีเหตุ
อ๋อยังมีลักทรัพย์อยู่ใช่ไหม
เอ่อลักทรัพย์ในเคหสถานเพราะบางทีคนออกมาทำงานแล้ว
อ๋อทำ
บ้านก็ไม่มีคนอยู่
อ๋อนี่นี่ช่วงที่นี่ช่วงบ่ายสามไอ้บ่ายสองถึงบ่ายสามเป็นช่วงที่ขโมยลักรถลักรถจักรยานยนต์
บางทีก็ยกเขา อ่า เอ่อลักทรัพย์ในบ้านเคหสถานอาจจะเข้าไปในบ้านลักทรัพย์ไม่มีคนอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ ครับครับ
ก็มีเหตุเกิดประจำ
โอ้ต้องต้องระมัดระวังในช่วงนั้น
ต้องระมัดระวังนะฮะ
อันนี้คือความถี่ความถี่
ทันทีไม่ต้องออกจากบ้านต้องล็อกบ้านล็อกอะไรให้เรียบร้อย
ครับเอาทีนี้หามาแล้วตั้งแต่บ่ายสองมาจนกระทั่งถึง
นะฮะอันนี้ก็มี ครับ อ่า อ่า
สองทุ่ม
สองทุ่ม
อันนี้เหตุเบาบาง
อันนี้ก็เบาบางนิดหนึ่งช่วงนี้นะครับ
อ๋อแต่ยังมีเอ่อยังมีลักเอ่อชิงทรัพย์
แต่ก็มี ชิงทรัพย์วิ่งราวทรัพย์บ้างนะฮะแต่ชิงทรัพย์ก็น้อยนะฮะ
อ๋อทำไมเกิดหกโมงเย็น
อันนี้คือเดือนที่ผ่านมา
อ๋อครับ
อ่าเดือนที่ผ่านมาบางทีก็
อ่า
คนร้ายก็ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านเห็นเพราะว่าตอนนั้นคนก็ออกมาเยอะ
ครับ
นะฮะก็
อ๋อครับ
ก็มีดูช่องโอกาสด้วย
ครับ
นะครับคนร้ายด้วยเหยื่อด้วยมันเหมาะสมผสมผสานกันมันก็เกิดเหตุขึ้นมาได้นะฮะ
อืม ครับ อืมแต่ว่าความถี่ทีนี้มันก็จะอ่าตั้งแต่หกโมงเช้านะไอ้หกโมงเย็นหกโมงเย็นมาจนถึงสองทุ่มตัวนี้เหมือนกับว่าเหตุไม่ค่อยมี
ครับครับ เหตุไม่ค่อยมีเพราะว่า
เพราะอะไรฮะ
เพราะช่วงนั้นเนี่ยรถมันอาจจะติดขัดเยอะ นะการจราจรมันคับคั่ง
อ๋อ รถไม่เอหรือว่านึกว่าเขา
อันนี้เรียนนิดนึงฮะในการอาชญากรรมเนี่ยเราทำเป็นแค่เดือนต่อเดือน
คนร้ายคนร้ายนอนพัก อ๋อครับครับ
แต่ว่าเดือนนี้อาจจะไม่มีฮะแต่ว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมี
อ๋อครับอ่าเดี๋ยวก็ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวจะถามผู้กำกับนะครับว่าทำไมเดือนต่อเดือนนะครับมาสองทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม
อ่าอ่า อ่ามีจุดๆนะ
ช่วงนี้เป็นเหตุ
ลักทรัพย์ในการอาถรรพ์เริ่มเข้ามาแล้ว
อ๋อนี่ขโมยเริ่มปฏิบัติการช่วงประมาณช่วงสามชั่วโมงนี้
เอ่อ ลักทรัพย์รถจักรยานยนต์เริ่มมาแล้ว
ครับ
ฮะฮะเพราะช่วงช่วงดึกก็เริ่มมีการทำร้ายร่างกายก็เริ่มเริ่มเกิดขึ้นละ
ครับ ครับ ครับ
นะคดีทำร้ายร่างกายก็เริ่มเกิดเนี่ยช่วงพอคนพอดึกกับคน นะ
ครับ
ทานเหล้ากันอะไรกัน
อันนี้อันนี้สามเหตุเลยนะอันนี้สามเหตุเลยนะฮะครับ
อ่ะ ฮะลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ลักทรัพย์เอ่อทำร้ายร่างกาย
ครับ ครับ
นะครับเอ่อวิ่งราวทรัพย์
อ๋อนี่เริ่มช่วงประมาณห้าทุ่มถึงสี่ทุ่มเริ่มเมา
เริ่มเมาก็
เริ่มเมาแล้ว
ทะเลาะ ตีกันยิงกันก็มี
อ๋ออันนี้อันนี้ในความถี่เยอะมากเลยสามเหตุรวมกัน
อ่าใช่ช่วงช่วงหัวค่ำช่วง
ครับ
ช่วงประมาณสักสามทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็ก็จะมีอาชญากรรมเกิดขึ้นเยอะช่วงเนี้ยนะครับ
อื ม ครับจนกระทั่งตีหนึ่งตีหนึ่งนี่มีเหตุเดียว
วันที่หนึ่งปุ๊บก็ ก็ฮะก็เริ่มมีลักทรัพย์รถจักรยานยนต์รถยนต์แล้ว
เจ้าของเริ่มหลับ
อ่าเริ่มหลับแล้วก็กลับบ้านแล้วก็จอดรถยนต์รถจักรยานยนต์ไว้ไม่ได้มีการล็อก
อื มอ่าแล้วครับทีนี้อีกก่อนจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะมีช่วงตีสามถึงตีห้า
ไม่อะไร ฮะ อ่า ก็จะเป็นพวกลักทรัพย์ในแก่สถาน
ฮะ โอ้โหนี่คนกำลังหลับสบายเลย
หลับสบายฮะ
เอาแล้วทีนี้วันต่อวันที่ท่านผู้กำกับบอกต้องมีการประเมินหนึ่งเดือนประเมินกันครั้งหนึ่ง
ฮะ เอ่อ ครับผม
เพื่ออะไรฮะ
เพื่อว่าเราเราก็จะไปดูว่ารอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน
ครับ อืม
นะครับแล้วเราก็จะได้เอาข้อมูลเนี่ยนะครับมาวางแผนในการที่จะกำหนด
อืม
action plan เกี่ยวกับการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่เรา
คือปกติถ้าสมมติในช่วงนี้ก็อาจจะตำรวจกำลังลดน้อยลง
อ่า
ไปเพิ่มเอาในช่วงประมาณสองทุ่ม
อ่า
ถึงเที่ยงคืน
ทีนี้ก็ตรวจพอช่วงนี้มันเกิดลักทรัพย์บ่อย
ครับ
การตรวจตราเราก็ต้องมาเน้นเรื่องการลักทรัพย์
อ๋อ
ช่วงนี้วิ่งราวบ่อยเราก็ต้องเน้นเรื่องกำลังเรื่องวิธีการตรวจไปที่การวิ่งราวต้องเอาจราจรมาช่วยเอาใจสืบมาซุ่มโกงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ต้องข้อมูลตรงนี้ก็ใช้เป็น
อืม
ข้อมูลในการที่จะวางแผนต่อไป
อันนี้อันนี้นี่นี่หมายถึงว่าผู้ใต้บังคับบัญชาจะต้องรู้ทั้งหมด
ต้องรู้ต้องรู้ทั้งหมดนะครับ
แล้วประชาชนมีส่วนรับรู้ไหมฮะ
ก็ประชาชนเนี่ยเราก็แจ้งให้ทราบบ้างฮะในการประชาสัมพันธ์เพราะเรามีชุดมวลชนสัมพันธ์อยู่แล้ว
ครับ อ๋อมวลชนสัมพันธ์อ่าแล้วนะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะผู้กำกับทีนี้จะพูดถึงเรื่องต้องเรียนถามท่านรองผู้การวัชรินทร์แล้วฮะเลิกโจร
อ่าก็จะเริ่มบอกข้อมูล ครับ
ผมไปสำรวจกับผู้กำกับเมื่อสักครู่นี้นะฮะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับแล้วก็จะมีตีสามถึงตีห้า ตอนนี้ท่านมอบนโยบายไงดูเหมือนกับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักทรัพย์ลักรถจักรยานยนต์เกิดในช่วงนี้เยอะมากเลย
ก็คงจะต้อง
ฮะ
ระดมกำลังนะครับทั้งงานป้องกันปราบปรามก็คือสายตรวจเท่าที่ชาวบ้านได้ทราบนะฮะแล้วก็ตำรวจสืบสวนนอกเครื่องแบบเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ออกปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ในช่วงเวลานี้นะครับทั้งเป็นการนำตัวผู้ต้องสงสัยจับยาเสพติดหรือในเรื่อง
อืม
ตามจุดล่อแหลมที่จะคอยป้องกันเหตุอย่างนี้ก็ก็จัดกำลังตามช่วงเวลาที่ผู้กำกับได้บอก
ครับ อืม อืม
นะครับ ซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้นะครับ ก็จะพยายามลดช่องว่างของคนร้ายเนี่ยที่จะไม่ไม่ทำในช่วงนั้น
ครับ อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถป้องกันอาชญากรรมได้นะครับ
มันมีความค่อนข้างแน่นอนไหมครับในการที่เราดูจากรูปแบบของนาฬิกาอาชญากรรมแบบนี้แล้วเราแก้ไขไปเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกจุดไหมครับที่ผ่านมา
เหมือนครับครับ
ที่ผ่านมาก็ก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่า ก็เป็นการลดโอกาสคนร้ายนะครับ ถ้าปรากฏว่ามีตำรวจอยู่ในในจุดล่อแหลมเหล่านี้เนี่ยคนร้ายก็ไม่กล้าที่จะก่อเหตุนะครับ
อืม ครับ
ครับ
อืมพอเห็นตำรวจปุ๊บอาจจะวิ่งวิ่งไปบ้างวับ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 แบบก็คนร้ายก็สะดุ้งหยงเหมือนกันนะผู้กำกับ
อ่าใช่
ครับก็
ฮะ
สอดคล้องกันนะฮะที่ที่ท่านท่านท่านรองวัชรินทร์ได้มอบนโยบายเนี่ยนะครับเราก็เอามาปรับใช้กับตำรวจตัวอย่าง
ฮะ ครับ